การเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง หรือการเห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม ไม่ใช่เรื่องที่แก้ได้ง่ายๆ อย่างที่หลายคนคิดกัน แม้จะมีคำแนะนำดีๆจากนักจิตวิทยา แต่ก็ไม่มีสูตรลับใดๆ ที่จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองได้ขึ้นมาในทันที ไม่มีคาถาหรือวิธีลัดใดๆ ที่จะทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาทันใด และไม่มีใครสมบูรณ์แบบมากพอที่จะมาเติมเต็มชีวิตคุณได้ เพราะว่าอะไรๆก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นกับตัวเองได้ชั่วคราวนั้น มักจะไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกดีกับตัวเองได้ในระยะยาว สาเหตุก็คือ ความมั่นใจหรือการเห็นคุณค่าในตัวเองไม่ใช่แค่ความรู้สึกธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นเรื่องราวความเชื่อที่เรามีต่อตัวเราเอง ความรู้สึกอาจจะเป็นสิ่งที่มาเร็วและไปเร็วเช่นกัน แต่ความเชื่อนั้นเกิดจากการสะสมขึ้นมาเรื่อยๆ เช่นถ้าคุณโตมาพร้อมกับความเชื่อที่ว่าตัวเองไม่ดีพอ การเปลี่ยนแปลงความเชื่อนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ในทันทีแน่นอน แต่คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองได้ รวมถึงสามารถเพิ่มคุณค่าและความมั่นใจในตัวเอง ด้วยการแก้ไขเรื่องนี้อย่างถูกวิธี หนึ่งในนั้นคือการสร้างนิสัยใหม่ๆ เพราะถ้าคุณอยากมีความเชื่อใหม่ คุณก็ต้องมีนิสัยใหม่ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณอยากให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น และเชื่อในสิ่งนั้นในระยะยาวจริงๆ คุณต้องทำสิ่งที่เสริมสร้างความเชื่อมั่นนั้นอย่างสม่ำเสมอ แต่เพื่อให้ทำสิ่งนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยคุณได้มาก ถ้าคุณเริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆที่ทำได้จริงก่อน เพื่อไม่ให้กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คุณต้องผลัดวันประกันพรุ่งไปอีก และนี่คือเหตุผลของชื่อพอดแคสต์ในวันนี้ คือ 3 วิธีเพิ่มความมั่นใจในตัวเองภายใน 5 นาทีหรือน้อยกว่า เพราะถ้าคุณทำสิ่งใดได้ภายใน 5 นาที แปลว่าคุณก็สามารถทำมันได้ทุกๆวัน และถ้าคุณทำมันได้ทุกวัน มันก็จะกลายเป็นนิสัยที่เปลี่ยนแปลงความเชื่อของคุณได้ รวมถึงความเชื่อเกี่ยวกับตัวคุณเองด้วย และในพอดแคสต์ NewVeerachai วันนี้ เราจะมาพูดถึง 3 สิ่งเล็กๆ ที่คุณทำได้ภายใน 5 นาทีหรือน้อยกว่า และถ้าทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างสม่ำเสมอ มันจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวคุณเองได้แน่นอนครับ เรามาเริ่มที่สิ่งที่ 1 กันนะครับ คือการเขียนไดอารี่แสดงความขอบคุณตัวเอง คนไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง มักจะมีนิสัยที่จะมองตัวเองในแง่ลบ พวกเขาเก่งในการเห็นจุดบกพร่องและข้อผิดพลาดของตัวเองอยู่ตลอด แต่มักจะมองข้ามความสำเร็จและจุดแข็งของตัวเองไป วิธีง่ายๆที่จะเริ่มแก้ไขความคิดแง่ลบนี้ คือการเขียนไดอารี่แสดงความขอบคุณตัวเองในทุกๆวัน ซึ่งมันใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวันเท่านั้น เพื่อช่วยสะท้อนสิ่งหนึ่งหรือสองสิ่งเกี่ยวกับตัวคุณเองที่คุณชื่นชม ขอบคุณ หรือรู้สึกดีกับมัน และเขียนมันลงไปในไดอารี่นั้น สิ่งสำคัญคือต้องพยายามเขียนให้เฉพาะเจาะจง ตัวอย่างเช่น ฉันใช้เวลาพักกลางวันโทรหาเพื่อนสนิท เพื่อคุยเกี่ยวกับปัญหาการหย่าร้างของเขา ถึงแม้ว่าวันนี้ฉันจะยุ่งมาก เพราะมีงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะ แต่ฉันก็อดทน ตั้งใจ และให้การสนับสนุนในแบบเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง ฉันถือว่าฉันทำได้ดีในเรื่องการเป็นมิตรกับผู้คนนะ แม้ว่าวันนี้ฉันจะยังมีความรู้สึกไม่ดีอยู่กับตัวเองบ้าง เพราะเช้านี้ฉันรู้สึกแย่จากการนอนไม่หลับ แต่ฉันก็ยังยิ้มให้กับพนักงานร้านกาแฟ และถามเขาว่าเช้าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างด้วยท่าทีที่เป็นมิตรและจริงใจ นอกจากนี้คุณต้องเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับเวลาสถานที่ และวิธีที่คุณทำกิจกรรมด้วยความขอบคุณตัวเองทุกวัน สุดท้ายนี้ผมขอเน้นย้ำอีกครั้งว่า พยายามทำให้มันเรียบง่ายที่สุด โดยคุณสามารถเขียนเพียงแค่ประโยคเดียวก็ได้ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณชื่นชมตัวเองในวันนั้น นั่นคือทั้งหมดที่คุณต้องทำ การใช้เวลาแค่1นาทีทุกวันในการทำกิจกรรมแสดงความขอบคุณตัวเองนั้นดีกว่าการใช้เวลาครึ่งชั่วโมงใน1วัน แล้วหลังจากนั้นก็เลื่อนการทำออกไปเรื่อยๆ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นภาระมาก ด้วยการฝึกนิสัยในการเตือนตัวเองถึงสิ่งดีๆที่คุณทำได้ทุกวัน คุณจะสามารถลดความคิดแง่ลบ และเริ่มเชื่อมต่อกับสิ่งที่คุณทำได้ดีและคุณภูมิใจ ซึ่งคุณมักหลงลืมไปและไม่ได้ให้เครดิตกับตัวเองครับ มาต่อกันที่สิ่งที่2ที่ควรทำเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองกันนะครับ คือการวางแผนความสำเร็จในตอนเช้า หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มความมั่นใจและคุณค่าในตัวเอง คือการฝึกตัวเองให้เริ่มแต่ละวันด้วยความสำเร็จ เพื่อเซตโทนให้เป็นวันที่ดี วันที่มีความมั่นใจและทำให้เรามองโลกในแง่ดีมากขึ้น โดยจะคล้ายกับเทคนิคก่อนหน้านี้ ความสำคัญอยู่ที่การเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆเพียงเท่านั้น นี่คือตัวอย่างของความสำเร็จในตอนเช้าที่คุณอาจจะวางแผนไว้ล่วงหน้าได้ 1. ลองวิดพื้น 5 ครั้งทันทีหลังจากที่คุณลุกจากที่นอน 2. เริ่มทำกาแฟให้แฟนคุณก่อนที่คุณจะออกไปทำงาน 3. เขียนไดอารี่เป็นเวลา 3 นาที เกี่ยวกับหัวข้อสำหรับช่อง YouTube ใหม่ของคุณขณะที่คุณดื่มกาแฟในตอนเช้า และสุดท้ายไปทำงานเร็วกว่าปกติสัก 10 นาที และทำสมาธิ 5 นาทีก่อนคุณเริ่มงาน ความสำเร็จสามารถเป็นอะไรก็ได้ ตราบใดที่มันนำไปสู่ความรู้สึกประสบความสำเร็จเล็กๆ และสร้างความภูมิใจให้กับตัวคุณเอง หลังจากที่คุณได้ฝึกนิสัยให้มีชัยชนะเล็กๆของคุณแล้ว คุณสามารถปรับเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นได้หากคุณต้องการ เช่นเปลี่ยนจากการวิดพื้น 5 ครั้งทุกเช้าเป็น 10-20 ครั้งหลังจาก 1 เดือนผ่านไป หรือคุณอาจจะเริ่มทำกาแฟและปัดฝุ่นออกจากรถของแฟนของคุณด้วย หมายเหตุสุดท้ายสำหรับเรื่องนี้ แนวคิดคือคุณต้องวางแผนให้คุณทำอะไรสำเร็จสักเรื่องในตอนเช้า ไม่ใช่เพียงแค่หวังว่าจะจำและทำได้ทุกเช้า แต่ต้องวางแผนในปฏิทิน ตั้งเวลาแจ้งเตือน ให้มันเป็นสิ่งแรกในรายการที่ต้องทำของคุณในแต่ละวัน และคุณต้องทำมันอย่างเคร่งครัด สรุปคือคุณต้องจัดการกับสิ่งนี้เหมือนกับการประชุมหรือนัดหมายสำคัญ เพราะต้องคิดว่ามันสำคัญจริงๆ ถ้าคุณจริงจังกับความเพิ่มความมั่นใจและคุณค่าในตัวเอง ก็ควรจริงจังกับการวางแผนและปกป้องเวลาเพื่อสร้างนิสัยที่ช่วยปรับปรุงมันด้วยนะครับ มาถึงสิ่งสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ควรทำเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง หรือเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง คือการเปลี่ยนความเสียใจเป็นค่านิยม ข้อนี้อาจจะดูฟังและเข้าใจยากสักนิดนึงนะครับ เพราะหนึ่งในสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้คุณติดอยู่กับความไม่มั่นใจในตัวเอง และไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง คือนิสัยการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองและพูดกับตัวเองในแง่ลบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขานึกถึงความล้มเหลวในอดีต หรือสิ่งอื่นที่พวกเขาเสียใจ พวกเขามักจะเริ่มครุ่นคิดเกี่ยวกับมันแล้วเริ่มตำหนิตัวเอง ตัวอย่างเช่น ฉันทำไมถึงได้โง่ขนาดนี้ ฉันไม่รู้ว่าเขาไม่ใช่คนดี แต่ฉันก็ยังคบกับเขาอยู่ หรือถ้าฉันเรียนหนักขึ้นเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย ฉันคงได้เข้ามหาวิทยาลัยที่ดีกว่านี้ และมีอาชีพที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่ติดอยู่กับงานที่ฉันเกลียดเหมือนในตอนนี้ แต่เมื่อคุณยิ่งเน้นย้ำความเสียใจของคุณ คุณก็ยิ่งบ่มสมองของคุณว่าพวกมันสำคัญ ซึ่งมันทำให้สมองของคุณคอยเตือนคุณถึงความรู้สึกเหล่านั้นบ่อยขึ้นและบ่อยขึ้น และยิ่งคุณโฟกัสกับความเสียใจมากเกินไป ก็ยิ่งยากที่จะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองกลับมาดีขึ้นได้ ตอนนี้แม้จะมีเทคนิคหลายอย่างในการปล่อยวางความคิดเชิงลบ และรวมถึงการชอบวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง แต่ผมพบว่าเทคนิคนี้เป็นประโยชน์มากสำหรับการจัดการความเสียใจคือการเปลี่ยนความเสียใจเป็นค่านิยมที่ดี กล่าวคือให้มองความเสียใจของคุณไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่เป็นข้อความที่บ่งบอกถึงค่านิยมของคุณและสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ สมมุติว่าคุณรู้สึกเสียใจมากหลังจากที่นึกถึงการโกหกแฟนของคุณเมื่อหลายปีก่อน แทนที่จะใช้ความเสียใจเป็นสาเหตุในการวิพากษ์วิจารณ์หรือต่อว่าตัวเอง ให้ถามตัวเองว่าความรู้สึกเสียใจนี้บอกอะไรเกี่ยวกับค่านิยมของฉัน บางทีมันอาจจะเป็นการเตือนคุณว่าคุณให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์มากแค่ไหน และต้องการจะซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ของคุณต่อไป หรืออาจจะเป็นการเตือนคุณถึงความสำคัญของความใกล้ชิดในความสัมพันธ์ของคุณ และความสำคัญของการไม่ให้ความซื่อสัตย์มาขัดขวางมัน แทนที่จะมองความเสียใจเป็นการลงโทษทางอารมณ์กับตัวเอง ให้เริ่มมองพวกมันเป็นการเตือนใจถึงตัวตนที่ดีที่สุดที่คุณอยากเป็น ความเสียใจเป็นอารมณ์ที่มุ่งไปข้างหน้า เรารู้สึกแบบนี้เพื่อที่จะมีแรงจูงใจในการเป็นคนที่ดีขึ้นในอนาคตครับ วันนี้เพื่อนๆก็ได้รู้ถึง 3 สิ่งที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจหรือเพิ่มคุณค่าในตัวเองกันแล้วนะครับ เรามาสรุปส่งท้ายกันสักนิดเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เพื่อนๆควรต้องรู้เกี่ยวกับความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจตัวเองเป็นความเชื่อไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึก และความเชื่อเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นจากนิสัย รวมถึงการกระทำเล็กๆที่ทำอย่างสม่ำเสมอมาเป็นเวลานาน นี่คือ 3 สิ่งที่เพื่อนๆทำได้ใน 5 นาทีหรือน้อยกว่า ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง โดยการสร้างนิสัยที่ดีขึ้น สรุปนิดนึงนะครับ คือ 1. การเขียนไดอารี่แสดงความขอบคุณตัวเอง 2. วางแผนชัยชนะของตัวเองในยามเช้า และ 3. เปลี่ยนความเสียใจเป็นค่านิยม การทำสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอจะช่วยสร้างความเชื่อที่ดีต่อตัวคุณเอง และเสริมสร้างความมั่นใจและคุณค่าในตัวเองได้นะครับ ขอบคุณที่เพื่อนๆร่วมเดินทางไปกับเราในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเรา ขอฝากเพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของเพื่อนๆเกี่ยวกับรายการในตอนนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตาม YouTube NewVeerachai เพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเราในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ ขอให้เพื่อนๆมีวันที่สดใสและเต็มไปด้วยพลังที่ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ